สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมาบอกครับกับผมผู้ซ่อยรงค์คือเก่านะครับ แอดมิน เพจบ้านแค้นหมู่สิบห้านะครับมื้อนี้มีข่าวเข้า มานำเสนอพี่น้องได้ รับชมนะครับนั่นก็คือ ขบวนแห่เทวรูปนะครับ เป็นคนพบใน กูบัวมาดตำบลบัวมาดอำเภอบารบือจังหวัดมหาสารคาม เมื่อวันที่ยี่สิบ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทาง คณะผู้จัดงานนะครับโดย องค์การบริหารส่วนตำบลบัวมาดนะครับจัดขบวนแห่ องค์พระนารายณ์ออกตระเวน นะครับ ไปตามตำบลต่างๆในเขตใกล้เคียงนะครับเพื่อให้พี่น้อง ได้สรงน้ำเนาะได้ชมบารมีขององค์เทวรูปนะครับ ซึ่งผ่านมาจากตำบล ย่างเนาะ ออกจากตำบลบัวมาดตำบลย่างตำบลแค้นนะครับไปตำบล นาคากับกลับไปยังตำบลบัวมาดที่เก่านะครับ ช่วงที่มาถึงบ้านแค้นตำบลแค้นนะครับมีพี่น้อง ชาวบ้านออกมา ร่วมกันทำบุญ ครับสรงน้ำ สรงน้ำพระพุทธรูปสรงน้ำ องค์เทวรูปเนาะเทวรูปกับที่สงฆ์บัดนี้นะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศพี่น้องมา ร่วมกันสรงน้ำ พระพุทธรูปนะครับ ทางขบวนแห่จากทางองค์การบริหารส่วนตำบลบัวมาดนะครับ ซึ่งตำบลบัวน้ำบัวมาดที่นี่นะครับจัดให้จัดเต็มเกี่ยวกับงาน พิธี บุญสงกูนะครับสงกูบัวมาดนะครับเป็นเริ่มจากวันที่ยี่สิบ เมษายนถึงวันที่ยี่สิบสามเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับฝากเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับไป เยี่ยมชมบารมีไปเริ่มทำบุญนะครับการ สงกูบัวมาดนะครับ ตามที่ได้แจ้งไปแล้วนะครับเนาะ เป็นขบวนแห่ ของพี่น้องเนาะที่กำลัง ผ่านบ้านแค้นตำบลแค้นนะครับ มุ่งหน้าสู่ตำบลนาคาต่อไปนะครับ สุดท้ายนะครับในนามเพจ ในนามแอดมินเพจบ้านแค้นมือหมากับขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม รับชมรับฟัง นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อ ติดตามข่าวสารสาระต่างๆของบ้านแค้นมือหมาต่อไป ใน ในครั้งต่อไปเนาะนะครับ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อนะครับในการรับชม ฝากคอมเมนต์นำนะครับว่าต้อง เฮ็ดยังไงเนี่ยนะครับ
มีลูกคอยนางอภัทรวีเอาใจ เป็นอาชีพต้องใช้การโคงตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันแจวว่าสะใจเธอจะดูก็ไปที่พัทยาบ้านคง
ท้ายนี้ก็บ่มีหยังเนาะก็ขอ ขอบคุณพี่น้องที่ได้ติดตามรับชมขอขอบคุณสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ